มาครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับมาในเวลา สิบโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ แล้วพาลงสองฝั่งนะครับมาทางปักแพรกนะครับทางสลอ ครับผ่านลงเสร็จเรียบร้อยครับสี่ฝั่งสมบูรณ์แบบ อันกล้อมนะครับ หาซ่อมครับ เย่มาแล้วครับ สี่สองหนึ่งเจ็ด รอบสุดท้ายนะครับ โอ้ยทะแลกเลยสองศูนย์เจ็ดสองห้าก็มาไม่ทันครับนอนตื่นสายเป็นคุณยายเลย ไปแล้ว สองห้าเจ็ดนะครับเข้าสถานีกลางครับ ไปแล้วไปครับ